เย้ สวัสดีทุกคนเลยเอาวันนี้ฝากของแพงตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะจำไว้ว่าการเปิดรับนะหรือการเปิดกว้างนะคือมีแต่ยังประโยชน์นะเพราะคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณไม่เปิดรับหรือเปิดกว้างหรือรับอะไรที่มากขึ้นนะก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไรหรือเราชอบหรือไม่ชอบมันอย่างไรเนาะอย่างไรก็ตามก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดของใหม่ๆเนาะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเชื่อเดิมหรือว่าความคิดเดิมเนี่ยแล้วคุณก็ยึดถืออันนั้นทั้งชีวิตทั้งตลอดชีวิตทั้งปีทั้งชาติหรือยึดถือด้วยจากประสบการณ์ชีวิตของเก่าที่ตัวเองได้เจอมาเนาะซึ่งจริงๆแล้วประสบการณ์ชีวิตเนี่ยที่เราเจอเนี่ยเราอาจจะจูนหรือไม่จูนเข้าใจเปล่าเพราะฉะนั้นนะอยากให้ทุกคนได้เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆหรือแนวคิดใหม่ๆหรือความเชื่อใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อหัวใจนะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณก็คือทำให้คุณรู้สึกเบานั่นเองนะอยากให้คุณระลึกข้อนี้ไว้นะว่าความเบาคือที่สุดนะ เย้เอาวันนี้รักทุกคนเลยวันนี้อยากจะให้ดูเนี่ยคุณครูก็คือมาพักที่ เขาใหญ่สวยมาก